บ่าวเซโซสวัสดีครับ ดู เอฟ ซี ดูเหตุการณ์ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับนี่
เฮ้ย
เฮ้ยสตาย
คนคนสาดเฮ้ยคนสาดคนสาด
เปิดกระจกให้เขาหน่อย
เหตุการณ์ต่อเนื่องนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวปิดสตาร์ให้เด็กๆก่อน
พี่บ่าวฝั่งนี้ด้วยพี่บ่าว
เดี๋ยวฝนจะโอ้เปียกที่นอน
ฝั่งนี้คนสาด เปียกเลย
โอ้ย เอาปิดสตาร์ให้เด็กๆก่อนเอฟ
เราต้องบอกน้องเนี่ยเปิดหน้าต่างเอาไว้ไม่ได้เวลาไม่อยู่
ซี โอ้โห เอฟ ซี นะเกิดปัญหาดูฝน เหมือนกับอัดมานานหลายหลายหลายชั่วโมงอ่ะ <laughs> ตกไม่ยอมหยุดเลยดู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  คือผมอดถ่ายคลิปให้ไม่ได้ทีนะคือมันเป็นความเชื่อที่แบบ ยอดนะครับผมเอาดิไปยัง
แย่
ไม่ได้ โอ้ดูสิดู
เล่นหาเรื่อยๆค่อยไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ฝนมา
ครับผมนะครับก็สู่ช่อง
อัดอันมานานไอ้มือตกตกมานานแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ตก
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ
ฝนถล่มแล้ว
โอ้โหดูดู ดูที่ดู คือหลังคาเสร็จนะหลังคาเสร็จแล้วตอนนี้คือเสร็จแล้วนะครับลงจากหลังคาแล้วนะครับผม
ฝนเลยกระหน่ำลงมา
นี่เกาเกาอะไรนะ เด็กเกาอะไรเมื่อกี้นี่
ยุงกัด
โอ้เกาต่อเพื่อนฝูงไอ้นี่ดูเกาไป
ยุงกัด
<laughs> เออ
พี่บ่าวนะชอบแกล้งตลอดเลย
เออนะครับผม ดูแล้วดูโอ้โห
ต้องเชื่อก็ต้องเชื่อนะ
เชื่อดิ
หลังจากที่เราขอพ่อไว้เนาะ
เรามุงนี่ตั้งแต่เช้าก็ไม่มีตกตกแต่
ใช
จะต่กแต่ก็หยุด
ใช่
นะครับผมตอนนี้คือเสร็จแล้วคือมือมือว่าจะอัดอั้นมานานอ่ะ
ใช่
ครับผม โอ้โหนะครับผม สุดยอดอะไร โอ้นะครับผมเป็น นะครับ พ่อแกก็มองนะ
ไปพาไปดูหน้าบ้านหน่อย
เนี่ยพ่อแกมองไง
โอ้พ่อ
ครับผม
พ่อน่าจะสร้างปาฏิหาริย์จริงๆอ่ะ
ใช่จริงแหละ นะครับ เออ
โอ้สุดยอดเลยพี่บ่าวพ่อ
ครับผมครับ
ไม่ใช่สักพักเอ๊ะทำไมเห็ดหายวะ
ปกติพี่บ่าวจะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะ
ถูกเชื่ออยู่
นะ
<laughs> แต่คนนี้มันก็หลายครั้งเกินอ่ะ
โอ้มันบ่อยเกินเนาะ
เออบ่อยเกิน
โอ
จะไม่จะไม่ต้องเชื่อแล้ว
้ ไปพี่ไปดูหน้าบ้านกันหน่อย
ครับผม
ฝนถล่มหนักเลยตอนนี้ไปไหนไม่ได้
ดูนะดูตกหนักมากเลย
ตอนนี้ไปไหนกันไม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี
ถ้าเจ๊ก่อน
คือถือว่าราคาเสร็จแล้วราคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอ้โหนี่ฝนไม่มีสาดเลยนะครับ เอฟ ซี
สาดอยู่ เดี๋ยว
เห็นไหม โทรศัพท์ผมไม่รู้นะอยู่ข้างบนนี้ ของพี่ใดหนักกว่าแล้วต้นมะม่วงนะ สัญญาณนะอินเทอร์เน็ต เอฟ ซี
โน
โอ้โหฝนตกหนักเลย
ครับผม เฮ้ย
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ตาตื่นเจองู
อย่าพูดภาษา
ฮะ ไหน
โอเคอ่ะโอเค
นี่นะท่าน
โอเคนะครับผม เอฟ ซี โอ้ปาฏิหาริย์นะครับผม
ไปไหนกันไม่ได้เลยเรา
ทำงาน
เดี๋ยวเรามาส่องดูตรงนี้กันหน่อย
ดูฝนโอ้ เอฟ ซี ฝนหนักตกต่อเนื่องนะครับผม โอ้ โอเคครับแล้วก็ พักผ่อนครับฝนตกหนักนะครับ เอฟ ซี นะ
ตกหนักเลยนะผมทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
ครับรอครับรอสวัสดีครับ